เดี๋ยวถ่ายก่อน
เดี๋ยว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 
เออถ่ายก่อนเห็ดปวกมาเล่นเห็ดปวก
เดี๋ยว
เออ เด็กกันคนละดอกสองดอก
เดี๋ยว
เออแล้วใครเหลือทั้งนี้
มา มาตีงัดว่ะ ถ่ายแล้วยังพ่อใหญ่
ทั้งนี้ต้องใครเหลือ
งัดตีตีตีไหนจะดอกกูงัด
หายแล้ว คน
เอาพี่เอา
คนเห็นบ่ได้เลยนี่
เอาพี่เอา
แบ่งน้ำเนจักดอก เนเด้อโถเด้อ
โอ้ ยเป็นหมูหลับสาวเลย บ่ท่านยีเตีย บ่ท่านยีเตีย สวัสดีครับ
ค่ะ
ดี พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ท่านผู้ชมทั้งในและต่างประเทศ วันนี้อยู่กับช่องตะเพ็งแซ่เล่าเก้าพี่น้องพาเขาโคกับปลา มีพาพี่น้องเดินทางไกลเด้อครับ มาบ้านคณา ตำบลตะตุม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ พาพี่น้องมารอเบิ่งว่าเห็ดมันสิออกหรือบ่ นะครับไปลุ้นไปชมเป็นกำลังใจตาเพ็งกญาติ เอามื้อนี้เฮาสิได้เฮ็ดแม่งหยังแน่เนาะครับ
มารอเบิ่งเห็ดปวกอีกเด้อพี่น้อง
ว่าสิ ว่าสิมานส่ำใด ไปครับ
ไปเลาะ
ไปเลาะ
กันจ้า
เป็นกำลังใจตาเพ็งกญาติ ลุ้นกันเลยครับ สิมานบ่มื้อนี้ อันเหรอเด้อพี่น้อง
หมานละเด้อจ้าพี่น้อง
ไปซับเห็ดปวกหลังดำแล้วครับ
อืมมาใกล้ก็ได้ซับอยู่ไกลก็ได้ซับ
ปวกหัวดำ
อุ้ย
อุ้ย
จัง อุ้ย
มันหมานมันหมาน
มันหมานจ้ะ อุ้ยจังได้จังหัวมันออกจังสิ
หัวปู
อืมหัวโตเด้ เอาไม้ก่อน
หัวปูอีกเด้
อย่าว่าพูอีกเด้อ
อุ้ยสิรุดอีกแล้วกล้วยต้องแรงต้องแรงอีหลีเลยนั่น
อุ้ยจังไดจังหัวเป็นจัง
หัวคือผู
ถือผลหม้อ
ปวกหลังดำครับ มันมันอีกแล้ว
อีกคน
มันมันมันขอให้ป่วยอีกแล้วครับ
มาแล้วเด้อพี่น้อง บ่ดังบ่ได้ บ่ดังบ่ได้
คือแน่นแท้
ดินดินบ่คือกัน
ปวกหลังดำหัวใหญ่ครับ ก่อนขาเปื่อนแท้ ดอกหมูบ่ใหญ่คือบ้านเฮาหรือกำลังออกบ่
กำลังออก เฮ็ดกำลังออก
ดอกหลังดำเขาบ้านคะน้าครับ ดอกนางหยาด
นี่เฮ็ดสิดอกมีปู โอ้ย จังสอแท้
บานครับ
มีแต่หากใหม่เด้อจ้ะ อุ้ย
คนแน่กับข้างหมอไว้ลงยันแต่ระเบิดไล่แต่ผัวอยู่
แม่นบ่
เออเฮ้อ เราปิดอยู่เราว่าเราออกมาปิดอยู่เราปิดอยู่ตั้งแต่ตั้งแต่คอยมาวิทย์ผุนแล้วว่ะ
เพิ่งกาแฟ
เก็บผลกาแฟนะแต่ต้องก็ได้สองสามดอก
สองดอก
เดี๋ยวถ่ายก่อน
เดี๋ยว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 
เออถ่ายก่อนเห็ดปวกมาเล่นเห็ดปวก
เดี๋ยว
เออ เด็กกันคนละดอกของดอก
เดี๋ยว
เออแล้วใครเหลือทั้งนี้
มา เพื่อตีงัดว่ะ ถ่ายแล้วยังพ่อใหญ่
ทั้งนี้ต้องใครเหลือ
งัดตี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 แต่ก็ดอกกูงัด
หายแล้ว คน
เอาพี่เอา
คนเห็นบ่ได้เลยนี่
เอาพี่เอา
แบ่งน้ำเนจักดอก
แน่เด้อพ่อเด้อ
โอ้ ยเป็นหมูหลับสาบเลย บ่ท่านอีเปีย บ่ท่านอีเปีย ไข่ขาวจุ่มนึงครับ ดอกบานได้บ่นอน อู้เดี๋ยวอยู่ครับงามๆตรงนี้งามๆเลยครับ ไข่ขาว งามๆเลยครับ อีกจุ่มนึงครับ ไข่ขาว เอาหมดอีกแล้วพี่น้องอุ้ยปวกขาวใหญ่ปวกขาวใหญ่เอาบ่ได้ บักใหญ่ ดอกกะใหญ่ ขากะใหญ่ปวกขาวพี่น้องปวกขาว เอาดังบ่ได้ เดี๋ยวสิว่าท่านคือวังหนึ่ง เก็บเลยครับเก็บเลยบรีล่าบ่ต้องใส่เสียม เดี๋ยวสิว่าท่านหมู่เขา เอาเลย ไม่
มันดอกใหญ่
เก็บเก็บอย่าว้าย
ก็เราว่าแต่หมูใหญ่
เห็ดปวกมวน
เห็ดปวกมวนพี่น้อง
งัดงัดงัด
แม่แม่ทวนมันแม่หัวทวนมัน
แมนแมนหา
มันคนละแนวกับหมูแก้วใดแก้วใด
นี่นี่ของข่อยกับรุ่นหน่อยนี่
เออแก้วใดขาแตกซุ่มขาแตก
ตาเพ่งแล้วเอาในโพนกกไงไม่
นั่นเอาในเงาไม้ใหญ่บางนึงนี่
วันนึงเนี่ยอะไรงามไหมพ่อใหญ่
วงนึงนี่นะ
เออ
ใหญ่อ่ะนะ
เออ
บางอย่างไปนี่
โอ้หาเด้อพี่น้องเอ้ยมันคนละอย่างนี่นี่
เฮาเฮาก็เลยว่าอย่าปากอย่าตาเพ่งเฮาว่ะ ให้ตาเพ่งเราเก็บคนเดียวเรา
ตัวนี้แนวขาเงาคักเลยได้นี่
อันนี้ไข่ๆน้ำแกงเนาะ
เออ
เนาะเนาะตาเนาะตัวนี้แนวขาเงาบ้านเฮาเนาะ
แนว แนวน้อยแนวน้อยแนวน้อยว่าแต่
เออแนวหน่อยขาเงา
ว่าแต่พ่อหมูใหญ่คือเขา
นั่น
บ่
ตัวนี้มันแนวขาว
ว่าแต่พ่อหมูใหญ่
หาเบิ่ง
ขาเงา
เฮ้ยมึงสิจิ้มให้เอ้าจิ้มดึง
เออน่ะ นี่นี่หักของเขา
จิ้มแล้ว
มันมันแนวขาวขาเงาตัวนี้
อืม
มันเฮาแล้วคือบ่พอ
เห็ดปวกมวนเด้อพี่น้องมื้อนี้
พี่วันว่าอย่าเรียนบ่ทันดอกอีแต่พี่วันว่า
เห็ดปวกมวน
นั่นได้จุ่มมันก็ยังมีเนาะยายเนาะ
เออนี่งัดขึ้นดิ
เขาก็ย่างกับตาเพ่งผ่านไปนี่
อ้าวพ่อใหญ่เพิ่งเราก็ไม่ได้จุ่มเบิ่งอันนี้
หนึ่ง
นะ
เออ
นั่น มันคนละแนว
เขาก็ย่างหลอดไปหาเราพอดี
แนวเดียวกัน
ประกันอยากแล้วล่ะก็ที
แนวเดียวกันกับน้ำเจ้าแต่แนวเดียวกันกับโอคนละแนวกับมุยแต้วใด
แต่ยายผู้พ่อหลายเว้ย
เมียน
เบิ่ง
บ่ท่านวิดดิน
ก็เหยียบ
นั่นเห็นว่า
เฮ็ดนี่สิออกได้มื้ออื่นนี่บ่นี่
ออกอยู่โพนเก่านี่แหละมัน มันบ่ท่านโพ
ก็เหยียบ
โอ้มันบ่ทันโทรดอก
นั่น
มึงมีแต่ขามันก็เหยียบดิเนาะมันมุน
อืมอุ้ยหลายดอกอยู่ว่านั่น
ไอ้ละนี่ดอกหนึงอุ้ยนั่นเห็นบ่นะ
อู้นี่เด้
นั่นอีเตี่ยกาดลี่แท้
นั่น โอ้
อุ้ย
นั่นกระตาเขากระตาเขาจ้องไว้อยู่นั่น
เอา กระตาเขาจ้องไว้เนาะ
กระตาเขาจ้องไว้อยู่ กระตาเขาจ้องไว้อยู่
ขนาดจ้องไว้อย่างดีเนาะเอาบ่เห็น
อุ้ยผัดผัดผัดดอก ผัดดอกจุ่มผัดเห็นผัดดอกง่าผัดบ่เห็นบัดนี่
ก็บ่เห็นจุ่มเพิ่น
นั่น
อืมมัน
เบิ่ง
เขายาง
บ่ออกเลย
มันคู่
เขายางอ้อมเขาเหยียบขึ้นบ่ได้บ่
อืมแม่นอยู่
เขาเหยียบเหยียบเหยียบแต่ก้อนดินมันแน่น
อ่า นี่ทางผลเรื่องนี้เสาหลักจุ่มมัน
เว้ยมันคู่แล้วมันเอามีหยังได้
มื้ออื่น
เขารอแล้ววังหนึ่ง วังหนึ่งเขารอแล้วมันบ่แม่นเห็ดเฮา
เฮ็ดเพิ่นบ่เสือแล้วบ่ยืนคุยกันเฉย
เก็บเห็ดปวกมื้อนี้ม่วนๆเด้อพี่น้อง
โอ้ยนั่นคันงัดได้จุ่มจ่อยจุ่มนึงนั่น อู้แม่อีจินก็ได้งามๆเนี่ย
เขารอแล้วมันบ่แม่นเห็ดปวกเฮา
เออแม่นอยู่ ไปทางพุ่นนี่ยัง
อุ้ย ดอกงามเนาะ
มันแม่ปูมันมัน
นี่ดอกงามค่ะ
อุ้ย มันสร้างบ่อยู่ใกล้ๆบ้านเฮาเนาะ มื้ออื่นจวดมาแต่เช้า
เออนี่มันกำลังออกเลยนี่ตัวนี้
นั่นนั่นกำลังแท่ง
หาย
โอ้ยเบิ่ง
นั่นเอามือเก้ามันลูกกระสุนมันเกาะมือ เอามือเก้าลูกกระสุนมันเกาะมือ
หายเขาเห็นเขาคือเห็นวะ
เออนั่นน่ะเด้นั่นเด้เขากำลังไงอยู่นั่น
นะ
โอ้แม่อีลาตีมันเห็น
เออเขาเอามือเก้าลูกกระสุนมันเกาะมือ
เออ
หาย
กำลังออก
หายคือบ่พอคือเขาบัดนี้
เฮ็ดมืออื่นนี่พ่นนี่คือสิคักเนาะแต่แม่นมันออกเนาะตาเนาะ
อืมเดี๋ยวที่แต่มันอยู่ใกล้บ้านเฮา
อืม ก็สั่นสิได้กินได้อยากอยู่ได้หาคนหาไปเลย
คัน
ก็มันพวกออกเลยนี่หัวหน้ามัน
คันอยู่ใกล้มาแต่พระท่านแจ้งคุณ
อืม
หัวหน้ามันออก ก็มาเหี่ยวนั่นก็ไป
แม่โปมันน่ะ
โอ้ยเฮ็ดแบบตาเอาบ่นี่คือคนละแบบบ่ คนละแบบเว้ยตา
คนละแบบเฮ็ดบัวขาว
บ่แม่นแบบอีตากับยายอาจเอาได้นี่คนละแบบอีก
ตรงนี้มันดอกไง
นี่ดอกนึงเมตีโอ้ยปีมาจีเม็ดโมมาจีเบิ่งนี่
นั่นเด้เห็นบ่นี่นี่ดอกหนึง นั่น ก็ไปเปิดไปเปิดมา
โอ้
หมานแต่
พออีกแล้วดอกนึงนี่
ไม่กินหมานมาได้กันบ่ทุกคนไม่กินหมาน
มันคู
นั่น
คนละ
เออมันคู
หาย
เอามารอแหลกก็พี่เติงมันว่าแม่นเห็ดเฮา
นี่นี่นี่
โอ้ยเหลียแหนมข่อยเก่าหนึ่ง
นั่นกอมืออีกแล้ว
เฮ็ดอันนั้นได้นี่เฮ็ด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 อันนั้นเฮ็ดหลังขนคือตาแล้วว่านี่เอาแต่เสาหลัก
เออ
เห็ดขาขน
ตัวนั้น
ก็ใบทะหัว
มันหลุดเออ
แนว
หมู
มันหลุด
ใหญ่หลังดำแนวใหญ่
เออมัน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 ขนเนาะตาเนาะต้นที่ตาให้เฮาไปเอาเลยนี่
เออขามันสิขนคือเห็ดขามันสิขนแตกๆคือปวกตาด
เออมันคุ้นเลยนี่
นี่แหละต้นต้นที่ตาให้เฮาไปเอาขามัน เขาพาตาไปเอา
ก็ ก็ทางใส่มันขึ้น
บ่มีแล้ว
ญาติ
เอาพอแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวอาทางงานละอาตาพี่
นี่แต่ว่า
เอาอะตึง
เอาแล้ว เอาเอาตัวตั้งนี่แหละ อุ้ย จะเอาไปตรวจ
มันแล้วครับมันแล้ว
หมูเจ้า
มาอีกแล้วพี่น้อง
อู้ยมัน
ท่านก็ญาติกันบักอย่างมวน เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่ว่าได้เฮ็ดทั้งพุ่นญาติกัน
จักว่าจังไดบัดนี้
ออกมาเลยพอเลยเนาะ
เออมันพอจังสีมันก็ยังว่าไข่เลย
โอ้ครับ
มันมวนเนาะ
มันย่างกินว่าตี มันเริ่มมันออกลายมือมันงะมันตก
อืมมันหลังวันผ่านแล้วดิ
มานี่เราญาติ
มาอีกแล้วเด้อพี่น้อง
ขาวใหญ่ ขาวใหญ่แท้เลยตัวนี้ทั้งขาวทั้งใหญ่ขายาวๆ
อุ้ย งามอวบๆเลย
มื้อนี้มีแต่เห็ดปวกญาติเด้อพี่น้องเก็บมวนๆเลย
เอาออก
ญาติกันหมดทีมงานเลยมวนกุ๊บ พากันแลนแซวเลยให้แต่เห็นแต่ละมูล
งามเลยพี่น้อง
เอา งัดก่อนงัดก่อน
รับดอกเด้อ
โทรศัพท์ไว้ก่อน
อุ้ย รับดอกเด้อพี่น้อง
สายกำลังเข่างัดก่อน
อุ้ย
ดอกงามคักเลย
จักสีจักสีหมูหาหมูเนาะ
กำลังงามๆเลยครับ
เอาออก มาละจ้ะมาละ งามเลยจ้า พี่น้องเอ้ยยายอาจมาละ
ขาวงามคักเลย
อวบ ขอโชว์หน้าหน่อย งามสุดๆเลยพี่น้อง งัดทางงัดเด้อจ้ะ
สุดนี้เพิ่นขึ้นก่อน คนแก่เพิ่นก็ ขาขนเนาะแตกปั้น
อืม
แตกปั้นให้ปวกตาด
อาตาเพ่ง ตาเพ่งเอาฟังนั่นเด้อตาเพ่ง อู้เถ่าหมด อายุยายอาจนี่ล่ะ <laughs> ยายอาจอายุ ยายอาจอีกแล้วพี่น้อง แต่ก็ถือว่าใส่ได้อยู่จ้ะหมานหมาน
เห็ดอื่นบ่ออกพี่น้องเลาะเมดแล้ว
ออกไปเฮ็ดปวก
คันเห็ดปวกออกเห็ดอื่นบ่ออก
อืม หักหมดเลย
สองดอก
อย่าเหยียบดิ
โอ้หัว
บ่มันหัก
หัวผุหัวผุ
โอ้ผุ
เห็ดเผิ่งฝายครับ ขาใหญ่ก็ดอกเลย จุ่มที่สาม เผิ่งเหลืองครับ สองดอก
ข้าวแป้งสองดอกครับหม้องนี้
ไข่ขาวจู้มันครับ ไข่ขาวครับ หาจุ่ม
ตึง
ทางนี้สามจูมครับ
ไข่ขาว สามสี่จุ่มน้อยๆ
เดี๋ยวคนไม่อาจเขาก็ได้
กำลังออก
เห็ดกำลังออกเด้อจ้ะ พี่น้อง
พิกัดเฮามื้อนี้ บ้านคะนาเด้อครับ ตำบลตาตุ่ม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับมื้อนี้ พบกันเช้าวันที่ สิบสามสิงหาครับ ไข่ขาว ตัวนี้จุ่มหนึ่งญาติ
ใหญ่ออกไปบ่ได้เก็บเลย
ครับตอนนี้ตาเพ่งอะไรออกมาหอดรถเหรอวันนี้พาพี่น้องมา ป่าเดินทางไกลอยู่ครับมาบ้านข้างหน้าพี่ครับ วันนี้ก็ถือว่ามันอยู่ครับ เก็บเห็ด
บ่มาแต่ยาย
ปวกแบบม่วนๆมื้อนี้เก็บแบบแบ่งปันเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งในคลิปม่วนส่ำใดถ้าเบิ่ง แล่นญาติกันม่วนกุ๊บเลย
แต่ยายบ่ทัน
ใจใจมากาเราแล่นบ่ทันหมู่ดอก
เลยเราเลยบ่ได้
แต่เราถ่ายวิวเรายังได้แต่ทางด่าเขา
ยายก็สู้ ยายก็สู้เยี่ยมรักนะจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามช่องตะเพ่งสายรอมาตลอด พบกันใหม่คลิปหน้าครับ กลับบ้านแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับนี่ก็มันอยู่ครับ
บ๊ายบายจ้า
ได้เต็มตาอยู่ครับ
แต่ท้องวันนี้